กล้อง Fujifilm เนี่ยสามารถตั้งระดับการทำงานของจอภาพ EVF แล้วก็จอ LCD ได้ เพื่อให้ช่องมองภาพแสดงภาพเคลื่อนไหวได้ต่อเนื่องมากขึ้น หรือมองเห็นในสภาพแสงน้อยได้ดีมากขึ้นนะครับ โดยการปรับ frame rate ในการแสดงภาพและการทำงานของเซ็นเซอร์ แต่จะมีผลต่อการใช้พลังงานและก็ความร้อนที่เกิดขึ้นด้วย การปรับตั้งให้เข้าไปที่เมนู Setup Power Management Performance ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกการทำงานของจอภาพ ซึ่งจะมีผลต่อความต่อเนื่องของภาพที่แสดง จะสังเกตเห็นได้เมื่อใช้ในการถ่ายภาพเคลื่อนไหว และไม่มีผลนักสำหรับการถ่ายภาพที่ทุกอย่างอยู่นิ่งนะครับ จะมีให้เลือกการทำงานก็คือ Boost ทำงานเต็มที่ frame rate สูง Normal ทำงาน frame rate ปกติ Economy ประหยัดพลังงาน frame rate ต่ำ ต่อมาคือตั้งการทำงานของ Boost Mode จะมี EVF LCD Low Light Priority เน้นการใช้งานในสภาพแสงน้อย EVF LCD Resolution Priority เน้นการใช้งานที่ต้องการรายละเอียดสูง EVF Frame Rate Priority เน้นความต่อเนื่องของภาพ ทำงานที่ frame rate 100p 120p หรือ 240p แล้วแต่รุ่นกล้องนะครับ สำหรับกล้องบางรุ่นนะครับ อย่าง Fujifilm GFX เนี่ย จะมี AF Priority Normal เน้นการโฟกัสเป็นหลักนะครับ ในสภาพการใช้งานปกติ และ AF Priority Low Light เน้นการใช้งานในสภาพแสงน้อย แล้วก็เน้นประสิทธิภาพในการโฟกัสเป็นหลัก เมื่อใช้ Boost แบบ Low Light เนี่ยจะทำให้ Noise ที่ช่องมองภาพลดลง ภาพจะมีความชัดเจน แต่ถ้ามีวัตถุเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะเกิด motion blur หรืออาการภาพไหวในช่องมองภาพ ซึ่งไม่มีผลอะไรต่อภาพที่เราถ่ายนะครับ